ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำภาพองค์พระกลางดวงแก้วที่ท่านนังคัดสมาจเรญสมาธิภาวนาน ภาพมองจากด้านบนลงไปด้านล่างน้อมไว้ในกลางกายนะจ๊ะจําภาพนี้เอาไว้ให้ดีดูบ่อยๆทําความคุ้นเคยเวลาเรานึกน้อมไปในกลางกายนะมันจะง่ายและภาพนี้มันก็จะคล้ายๆ กับภาพภายในซึ่งเมื่อใจของเราหยุดดีแล้วเนะี่ยเบื้องต้นจะเห็นคล้ายๆอย่างนี้แล้วต่อไปเมื่อใจเราหยุดนิ่งใดสมบูรณ์ขึ้นมันก็จะชัดมากเข้าแล้วก็สามารถเข้าไปอยู่ในกลางกายท่านได้อย่างสบาย เมื่อท่านขยายกายของท่านออกไปทุกที่ทุกทางเพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่จะทำให้ใจเราบริสุทธิ์ใจใสใจหยุดนิ่งและจะดูบ่อยๆทำความคุ้นเคยบ่อยๆต่อไปการวางใจในกลางกายก็จะง่ายเขา คุ้นเคยภาพองค์พระนี่แหละเป็นภาพที่พยามาณไม่อยากจะให้ทุกๆุกคนได้มักจะเอาภาพอื่นมาแทรกภาพคนภาพสัตว์ภาพสิ่งของให้เราไปคุ้นเคยกับภาพเรานั้นภาพธุรกิจการงาน ภาพความสนุกสนานเพล,ดลิดเพลินภาพที่ทำให้เราเกิดความกลุ่มความกังวลใจอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นมักจะให้รเราไปคุ้นอย่างนั้นและโดยเฉพาะในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเขานอนจะมีภาพหลากหลาย ที่หล่อหลอมชีวิตของเราให้ห่างไกลจากภาพองค์พระภาพดวงแก้วดวงธรรมจะหล่อหลอมชีวิตของเราเรื่อยไปเลยตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งคข้านอนหลับไปบางทีฝันเห็นภาพที่ถูกล่อหล,อ,ลอมตอนกลางวันอย่างนี้ก็มีทีนี้มันก็เป็นอันตราย ในวันสุดท้ายของชีวิตเราไอภาพที่เราหล่อหลอมเอาไว้มากมันมักจะมาปรากฏให้เราเห็นตอนที่เราอ่อนแอโดยโรคภัยไข้เจ็บมันจะขยับไข่ยื่นเคลื่อนกายอะไรกองๆม่ค่อยจะไหวกันแล้วเนะี่ยเหมือนบุุษมีกำลังสิบคนตรึงติดเอาไว้เลยร่างกายอ่อนแอ ใจก็จะอ่อนเปรียบไปด้วยแต่ถ้าหากว่าเราสั่งสมภาพองค์พระดวงแก้วความดีเอาไว้บ่อยๆมากๆภาพแห่งความดีหรือภาพสรุปสรุปความดีเป็นดวงแก้วเป็นองค์พระหรือองค์พระในกลางดวงแก้วนะ พอถึงในยามรับขันไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือยามป่วยไข้เราคุ้นเคยกับภาพเหล่านี้ก็จะมาปรากฏตอนนั้นแหละมันจะแวบมาเลยมาปกป้องผ่องภัยมาทำให้ใจเราเนี่ยมีที่ยึดที่เกาะที่พึ่งแล้วก็พลอยจะทำให้ใจเราใส สว่างมีปีติมีกำลังใจไม่หวาดหวั่นในมรณะภัยหรือภัยใดๆทั้งสิ้นใจจะชุ่มชื่นชื่นบานและภาพสุดท้ายนี้ <c oughs> ก็จะนำเราไปสู่สุขติโลกสวรรค์จะพาเราสู่ปรโลกอย่างสง่างามแล้วก็ไปดี ดังนั้นภาพนี้น่ควรสั่งสมเอาไว้ให้มันเยอะๆนะลูกนะทีนี้เรามองไปดูที่บ้านของเราเนี่ยภายในบ้านนะมีภาพอะไรที่มันหล่อหลอมชีวิตให้เรามองมั่งภาพขวดเหล้าภาพขวดเบียร์ซึ่งเขาดีไซน์ออกมาแบบสวยๆทั้งนั้นภาพปฏิทินหรือ ภาพตามหนังสือต่างๆที่มีการเข็นค่าคาตกรรมนำมาเึ็นความเร่าร้อนใจอะไรต่างๆเรากลับไปดูกันซะสิ่งที่อยู่ในบ้านน่้นะมันจะหล่อหลอมซึมซับชีวิตเราอย่างไม่รู้สึกตัวทีเดียวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท้าตาชีโวทันว่าเป็นสนียดชีวิตในภาพเหล่านั้น ที่จะต้องควรเราออกจากบ้านเพื่อสร้างบ้านมันมีนมสเสน่ห์ขึ้นมาให้มันเป็นสิริมงคลขึ้นมาทั้งตัวเราแล้วก็สมาชิกทุกคนในบ้านเพราะฉะนั้นองค์พระใสๆนี้นะลูกนะจะอยู่ในกลางดวงแก้วอย่างใดอย่างหนึ่งหรือในสองอย่างเวลาเดียวกันจะเป็นภาพ นำให้เราเข้าไปถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นสิ่งคู่ควรกับชีวิตของเราและชาวโลกทั้งหลายความบริสุทธิ์และกับปัญญาบริสุทธิ์ความรู้แจ้งเห็นจริงไปตามความเป็นจริงของชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อใจเราบริสุทธิ์แล้วก็จะนำเราเข้าไปถึง แผนผังของชีวิตคือดวงธรรมภายในก็ถึงกายมนุษย์ละเอียดกายที่พรมรุพมกับทางกายทำในหลายๆระดับกวัตภูโสดาสกิตคารนาคาอรหัตโน,นภาพนี้จึงเป็นภาพที่ควรจะหวงเห็นเอาไว้นะลูกนะทนุทนอมเอาไว้ประคับประคองใอยู่กับใจเราเนี่ยให้มันนานที่สุดนี่ คือสิ่งที่จะต้องมีไว้เมื่อเราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงภาพที่เราไม่ต้องการที่ชวนในใจหมองเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ก็ต้องอยู่คนด้วยกันไปอย่างมีหลักของชีวิตคือภายในของเราก็มีองค์พระใสๆดวงตาแม้จะเป็นทางผ่านของภาพต่างๆ มันก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่าคือดูไปอย่างนั้นเห็นก็เห็นไปงั้นงั้นมันก็ไม่ได้ดึงดูดตาดึงดูดก็มาถึงจิตใจเรามาแช่อิ่มอยู่ในใจหรือมาบังคับจิตบังคับใจเราตกไปเป็นธาตุของภาพเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นได้ถ้าเรามีภาพพระกลางดูแก้วอยู่ภายในกลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะลูกนะสำหรับชีวิตของตัวเราซึ่งชาวโลกเขาขาดแคลนเขาไม่รู้เรื่องเลือรู้ราวอะไรเลยเพราะกาศการขยายความรู้อันนี้ออกไปจะขยายก็ต้องเหมือนกับต้องแอบบแอบบทำลักลอบทำความดีกันไปจะไปเปิดเผยกันแบบ ที่เาทำภาพไ่ดีขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้โดยเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมากีดมาขวางมากันให้การขยายภาพสิ่งที่ดีๆนี้นี่ออกไปนะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกตเพราะฉะนั้นภาพองค์พระกลางดวงแก้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะหวงแหนเอาไว้และควรจะขยายกันต่อไป เพราะชาวโลกขาดแคลนจริงๆแล้เขาอยากจะได้ภาพที่ดีๆอย่างนี้นะที่จะทำให้ก็สมหวังในชีวิตเขาถึงความสุขที่แท้จริงเขาถึงความจริงของชีวิตแต่เขาก็ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนดนะังนั้นเนะมื่อเรามาเรียนรู้ได้กอด่อนเมื่อเรียนรู้แล้วเข้าถึงแล้วก็นำไปขยายกันต่อไป เผยแร่กันต่อไปเป็นการให้ธรรมทานการให้ธรรมทานเป็นการให้ที่ยิ่งกว่าการให้ทรัพย์สินเงินทองาปลาอาหารหรือสิ่งใดๆทั้งสิน้นเพราะว่าการให้อย่างนี้เป็นการให้ที่ทำให้เขาดับทุกข์ทางใจได้ให้เขาเข้าถึงความสุขความสมหวังในชีวิตได้ และทำให้เขาทำความเห็นให้ถูกต้องตรงต่อหนทางพระนิพพานเป็นความเห็นที่ตรงร่องรอยของมัณดิตของนักปราดทั้งหลายมีพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเป็นตน้นเพราะฉะนั้นทำภาพนี้ให้ได้นะลูกนะให้มันปรากฏอยู่ในกลางจิตกลางใจกลางกายของเราจำไม่ได้เราก็ลืมตาดู ระจำได้ก็หลับกันไปใหม่เนี่ยตรึกไปนึกไปก็ถ้าเราสั่งสมภาพเหล่านี้เอาไว้ในใจให้กลางกายเราเป็นอัลบัม้มเก็บภาพเก็บฟิล์มที่ดีๆภาพดีๆเอาไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นล้ลานๆภาพล้ลานๆครั้งทุกครั้งที่เราบันทึกภาพนี้ไว้กลางกายกลางใจ กระแสทานแห่งบุญก็มังเกิดขึ้นทุกครั้งนั่นแหละเป็นบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนาซึ่งแต่เดิมหลีกเลี่ยงไม่ใช้คำนี้เนี่ยก็เพราะว่าเกรงว่ามันจะหนักไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงการเจริญภาวนาที่จะนำมาถึงแสงสว่างภายในแสงสว่างภายใน ที่จะทำให้เรามองเห็นชีวิตได้ชัดเจนเมื่อเราหลับตาแล้วมองผ่านแสงสว่างนี้ไปมองดูชีวิตของเราหรือของใครมันจะชัดเจนมันจะแจ่มแจ้งนะลูกนะตอนนี้เราก็หยุดตรึกนิ่งหนึ่งอยู่ที่กลางองค์พระใสใสกลางดวงใสใสดูไปพลัน อย่างสบายสบายทำใจให้เบิกบานไอแช่มชื่นที่สร้างมาธรรมกายใจดีเอาไว้ปฏิสถานพระธรรมกายประจำตัวจำนวนมากๆก็เพื่อเอาไว้ให้ดูเอาไว้ให้จำเอาไว้ระลึกนึกถึงก็คงจะมีสักองค์หนึ่งติดนะมาปรากฏอยู่ในกลางกายกลางใจ ซึ่งจะนำไปสู่สุขติพบบืงน้าหรือนำไปสู่พอบอันพิเศษหรือนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งในการที่สร้างพระรธรรมกายประจำาตัวบังเกิดขึ้นมานี่แหละเพราะฉะนั้นตอนนี้เรานึกไปเรื่อยๆนะลุงนะภาคบ่ายนี้ เราจะทำใจให้ใสใสแล้วก็จะน้อมเอาปัจจัยทยธรรมที่เราจะนำมาบูชาธรรมก็ดีมาสร้างพระธรรมกายประจำตัวถวายพระเทรานุเทรละก็ดีเนี่ยเราจะไปเอาบุญละเอียดกันชั้นหนึ่งก่อนคือน้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แต่พระธรรมกายพระพุทธเจ้าพระอาราหันต์ทั้งหลายที่ท่านดับขันทปริริเทนามมาแล้วเราจะอาราธนามหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คุณพระพิชาธรรมกายและคุณญาอาจารย์ของเราพร้อมกับทีมงานของหลวงปู่ อราตนาให้ท่านได้มาคุมบุญในพวกเราแล้วก็นำพวกเราพร้อมทั้งเครื่องนายธรรมไปถวายเป็นพุทธบูชาและก็กลั่นแก้ไขถาทำเห็นจำคิดลวง้อยสะอาดให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากวิบัติบาศักิ์สิทธิ์มีบากกรรมวิบากมาน ที่มาเป็นอุปสรรคต่าง,าง,างนนๆนานาในชีวิตของเราเนี่ยที่เขาทำเอาไว้เนี่ยมันนับพบนับชาไม่ท้วนอาเกเลสบังคับให้สร้างกรรมแล้วก็มีวิบากทำครั้งหนึ่งก็ต้องเอาไปใช้กันอีกหลายครั้งแล้วก็ต่างกรรมต่างวาระของเราอีกก็ต้องอีกกันหลายๆครั้งในแต่ละอย่างแต่ละกรรมแต่ละวาระ แต่ละอยานะ่างนี่ยเอาไปใช้กันหลายๆครั้งเลยแล้วเราเกิดบานับพบนับชาติไปทุวน่ะชาตินึงก็ทํากันต่างเยอะแยะทางกายทางวาจาทางใจมากมายก,กาย,ก,ายกองทีเดียวแล้วก็นับชาติก็ไม่ทวนอีกก็เอานับไม่ทวนคูณกันนับไม่ทวนนั่นแหละใช้ไปแล้วก็มีกําลังที่จะใช้อยู่ก็มี เราที่จะต้องไปใช้ก็ต่อในอนาคตก็มีทั้งอดีตทั้งปัจจุบันอนาคตนะ่ะมันติดเป็นผังสำเร็จเป็นระเบิดเ,เวลาของชีวิตติดจะในกลางกายของเราเลยนะเยอะแยะไปหมดเลยนะจะเห็นได้ก็ต้องเข้าวิชาธรรมกายนะถึงจะไปรู้ไปเห็นไปถอดไปถอนกันไปว่าโชคดีเพราะว่าเราได้มีโอกาสได้แก้ไขตัวของเราเอง ถ้าหากว่าเราก็ถึงธรรมกายได้ในศึกษาวิชาธรรมกายเราก็สามารถแก้ไขตัวของเราเองได้แก้ไขไปมองย้อนหลังอดีตปัจจุบันอนาคตมองทบไปทวนมาแก้ไปกันไปเก็บไปให้มันใสให้มันสะอาดมันจะได้ไม่ติดไปในพบเบื้องหน้าพบเบื้องหน้าเราก็จะได้มีความพร้อม ที่จะลงมาสู่สมรภูมิแห่งการสร้างบาร,รมีที่จะไปเลื่อวัตตะและไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละมันจะพร้อมในทุกๆด้านทีเดียวแหละนี่เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะถ้าเรามีความพร้อมเวลาลงมาแล้วมันองอาจมันสง่างามแล้วมันจะมีความสุขตั้งแต่เกิดไปเลยในทุกอนุวินาที นี่นะจ๊ะถ้าเราทำชาตินี้ให้มันดีจนกระทั่งหมดอายุขไขชาติต่อไปมันก็จะดีตลอดไปเลยเนั่นแหละแล้วก็จะดีเพิ่มขึ้นไปทุกชาติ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 เพราะฉะนั้นลลกทุกคนจะมีบุญมากที่มาได้ยินได้ฟังเรื่องราวกันอย่างนี้นถ้าเทียบกับปริมาณของมนุษย์ทั่วโลกโดยไม่ต้องไปวัดจำนวนสรพสัตว์ใน จักรวาลอื่นๆในแสงกว่าจักรวาลอนัอน,น,นตจักรวาลหกพันกว่าล้านคนก็มีเพียงหยิบมือเดียวที่มาได้ยินได้ฟังเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีบุญอย่างนี้แล้วเราเค็าอยจะต้องรักษาบุญของเราเอาไว้ได้ยินแล้วก็นำไปปฏิบัตินำไปขยายไปเผยแพ่ทำให้มันมันเกิดขึ้นมาให้ได้ สิ่งใดที่ใครก็เคยทำได้ในสิ่งที่ดีๆนะเราก็ควรจะทำได้สิ่งใดที่ใครเขาไม่เคยทำได้เกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายหรือเป้าหมายอันสูงสุดเราก็จะต้องทำให้มันได้นี่แหละถึงจะสมกับเป็นนักรบกองทัพธรรมต้องมีหัวใจอย่างนี้นะลูกนะเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์อย่าขาด ทั้งเช้าทั้งบ่ายนั่นแหละเราจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังโดยได้ยินได้ฟังแล้วกระทบทวนของเก่าตอกย้ำซ้ำเดิมแล้วก็ไปความสงสัยอันใดที่มีอยู่ในใจมันก็จะได้หมดสิ้นไปมันจะทำให้เราเบิกบานมีปีติแล้วก็จะได้ทำความเห็นเนี่ยมันถูกต้องการดำเนินชีวิตของเราจะได้ถูกต้องต่อจากนี้ไป จนกระทั้งหมดอายุไขเราจะได้ใช้ชีวิตที่มีเวลาอย่างจำกัดในากายมนุษย์ทุกอนุวินาทีให้เป็ียนไปในการสร้างบารมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาทั้งบุญญกริยาวัตุสิบประการแล้วก็กุศลกรรม,มบทสิบทำทั้งตัวเองแล้วก็จะไปชวนคนอื่นก็มาทำด้วยและเมื่อ ถึงวันสุดท้ายเราจะได้จากโลกนี้ไปอย่างสง่างามผาเผยยิ้มแย้มแจ่มใสไปดีไปดูสิทธิ์ปุรีวงบุญพิเศษอย่างที่เราได้ตั้งความปรารถนากันร่วมกันนั่นแหละตอนนี้รักษาใจให้ใสใสนะลูกนะให้ใจใสใสให้ใจสว่างสวย นึกน้อมในใจว่าเครื่องตัยธรรมที่เรานำมานี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่หามาได้ความยากลำบากในยามนี้แต่ว่าเรา,เรามีหัวใจใหญ่และมีดวงปัญญากว้างไกลจะไปเอาดีในพบต่อๆไปในเบื้องหน้านับพบนับชาบไม่ทวน จะเอาสิ่งนี้นะี่ยฝากฝังเอาไว้ในพระพุทธศาสนาในพระรัตนตรยัยในทักษิณในยบุคคลในเนื้อนาบุญเอาติดไปในภพบเบื้งหน้าเราได้เรียนรู้มาว่าการทำถูกหลักวิชานั้นนะ่ะทำน้อยก็ได้ผลมากทำมากก็มากเป็นทัพทวี เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาปัจจัยนี้เนี่ยเอาไปถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนับพระองค์ไม่ท้วนโดยอนุภาพอันไม่มีประมาณของพระรัตนตรัยภายในมหาปูชนียาจารย์อันน้อมไปถวายให้ทั่วถึงกันให้หมดเลยสุดลูกสุดญาณ ราจะได้นําบุญนี้มาอธิษฐานจิตให้เราได้สมหวังนังใจในทุกสิ่งทั้งในปัจจุบันชาติและในภพชาติถัดไปในอนาคตทั้งตัวเองทั้งหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้วบรรพบุรุษบุพกาลีหมู่ญาติสนิทภิสหายสัมพันธชนละโลกไปแล้วไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม อ,อนุภาพแห่งพระธรรมกายมหาภูชนิยาจาย์จะนำบุญนี้นไปให้แก่มูญญาติดังกล่าวบรรพบุรุษบุปการีพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเราเป็นต้นที่มีทุกขมากก็ให้ทุกน้อยที่มีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากที่มีสุขมากแล้วก็ให้มาก เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณตลอดแสงโก,ก,กจักรวาลอันันตจักรวาลพบทั้งสามกามาพบอรุพบพอรุพบพสามสิเอ็ภูมิกำเนิดทั้งสี่ชลาพุชะอันดะชะสังเสทชะโอปปาติกะก็ให้ได้มีส่วนแห่งบุญ ที่เราได้อุทิศแบ่งปันไปนี้เนะี่ยที่มีทุกขมากก็ให้ทุกน้อยมีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกมีสุขน้อยก็ให้สุขมากมีสุขมากแล้วก็มาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่แล้วก็นึกแบ่งปันไปอย่างนี้แล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งๆให้ใจใสๆอธิษฐานจิตตามใจชอบของเราไปทุกๆคนนะลูกนะ